ออนอนงพยานุกูล อรุณกมลโยธานัก อโลสราเจอาลี อลิยา หมัดหมาน อ้อมใจกาญจนสนิท อัครวุฒิบดีพงศ์อัจจิมาเอกภาพสากล อัจฉริยากอบวิทยา อัญชรียิ่งดำนุ่น อัญชรีศักดิ์จ้าย อัญชรีแสงจันทนุ อัมพิกาเศรษฐอนันต์ อาทิตยาผลนุกูล อาทิตยาสุทธิมิตร อาภาพรจันแดง อามีนะเบนอาลี อารยาพรมลิซ้อน อาสาสุนทรธีรวุฒิ อิงออนกาญจนชาติทักษิณ อุดมศักดิ์สุดสวัสดิ์ อุทัยลักษณ์ศรีนวล อุมาวันเดชะศรีพันธ์
อุสารัตนบัลลังก์เอกชัยกาญจนาดี เอกพงศ์วสุวัฒน์สอนสกุล เอกพลมุนีสิทธิ์ เอกพลวชิระอนันต์ เอกราชสัจกุล เอกวิทย์มีสิทธิ์ เอกสิทธิ์พัชรวิสุทธิ์ รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง สิริวัลเชียสิริกุล รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับสอง กุสุมาอาชิระเสนา เกษินีแต่บูชู จงจิตอินทสุวรรณ จตุพรระเด่น จอมใจเทียมพุทธ จันจิราไกรวงศ์ จุธารัตน์บินหมาน เตือนใจกำลังเกื้อ ธนสารโตยาวนิช ธีรชาติเหลมเจริญ ณัฐวัฒน์ไพบูลย์ นิตยาจองใจอนุรักษ์ ปัทมาพรโมราสิน ภัทธิราปุรินทราภิบาล ยิ่งยศสินนุสัตย์ รัชนีศรีสมโพธิ ลุ่งนภาเหล่าวิเศษกุล และดารัตน์วิสุทธิสิริ วราพรพรหมขุนทอง วันวิสาวันดาว สกุลกิจบุญเกียรติ สมศักดิ์แซ่เลี่ยง สุทธิสาศรีอิน สุนิดาชูสวัสดิ์ สุนิสาคนขยัน เสมอแขธนนท์ อาทิตยาถนอมพันธ์ อัญชลีศรีตรังนันท์ อันวาลีสนิ รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต กนกพรกิตินันทพงศ์ กนกศักดิ์จรินทรานนท์ กมลวันธรรมวิโรจน์ กันนิกามีภพ กันนิกาตันติกิติชัย กันนิกาเลิศสิริ กฤษดาณศรีสุข ก่อเลิกกองเอียด กิติศักดิ์จงหอมขจร กิติศักดิ์ทองสมบัติ กุสุมาสายใหม่ เกวลีชัยมาศ เกษินีจันพา ไกรสอนพรหมทัตโต ขวัญทิพย์ชูขวัญทอง คงเอกพรหมณี จตุรพรสอนจิต จรัญยสละ จันทนีเฮ้าผู้เทียน จันทมาศโบครณี จันสจีเรืองสมบัติ จารุวัฒน์กิติธรางกูล จิตตมาศยงวิริยกุล จิรนันท์กำเนิดผล จิราพรสุวรรณรัตน์ จุธาพรสุขธรรมรงค์ จุไรพรภูลจันทร์ จุฬาลักษณ์ธรรมวงศ์ เจนวิทย์สุปาโล ฉัตรินสุธาประดิษฐ์ ชนาทิพย์พงเพชรศรี ชนทิชาก่อเจริญกิจ ช่อฟ้าสังสิริ ชิดมนัสชัยนาท ชินพรสิริมังกร ชุติเมชูสาย ชุดนาแซ่จิว ดวงพรงามประดิษฐ์ ดารากรจันทนา ดาริกาธรรมธาดา ดารินพันธลักษณ์ เติมสินกรองทอง ทรงศักดิ์ขาวอุปถัมภ์ ทวีชัยสมพันธ์ ธัญวัฒน์ภาติโกเมศ ธัญชนกสายเส้ง ธัญพรแววแสนรัตน์ ธัญมัยโพธิภุกนะ ธาริตาสัตยลักษณ์ นวรัตน์ไทยถาวร นันทวันสนรำ นิจจารีทองนวล นิพนธ์ชนะภัย นิยาวาเฮวาแวนิ นุจจารีบุญสิริ บุษบาบุญอุ่น เบญจวรรณไทยช่วย ปฏิญญาลิมโอลาสุขสกุล ปรเมศธรรมเสน ปิตินันปิ่นสุวรรณ ปิยรัตน์พิทักษ์พงเมธา ปิยะยี่หาน ปิยนุชพงพิพัฒน์ ปิยเนตตาปัญโย ภกาทิพย์แซ่ลิ่ม พงศกรปิยฤทธิ์ พรประวีบุญชู พรพิมลสุขสวัสดิ์ พร้อมพงสมบัติ แพรวรีสาธิสลักษณ์ พัชสรสิริลักษณ์ พัชรีสารวิโรจน์ พิกุลแซ่เจน พิชพงษ์แก้วรัตนศรี ไพลินคงผอม ไพลินไทยประสานทรัพย์ ภูเบศเจริญมาก มลิวันยอดสุวรรณ มัทรีมูนี มัทวาท่าหลวง มาริสาจงเจริญลักษณ์ มาริสาแตงวิเชียน มารินาเตเจริญ มาทิชาเสถียรจิต เยาวภาพิมพงศ์ ลอซิดาเลมกะเต็ม ละวีวันชุมแสง รัชนีด้วงแป้น รำพาสายเพอ รุ่งฤดีเพชรเรือนทอง ระดาวันเดหมีน วันวิทูรักสม วันสมนหนูเอียด วรางคนางสุขสวัสดิ์ วราพรมนัสธีรภาพ วรินทรนัชชาจารุวิทย์ วรุณพรสุวรรณธานิน วันลีองกบิน วิการดาสินโสภา ว่าที่ร้อยตรีวิชศักดิ์แซ่เตียว วิทวัฒนวัฒสกุล วีรวรรณพรามโต วีรชาติสุขสุวรรณ สานิตธรรมสิริ สิภวิทย์เนตรพุกนะ ศิลประภาเหลืองประทีป ว่าที่ร้อยตรีหญิงสิริขวัญทองชูช่วย สิริรัตน์สุวรรณศิลป์ สุภวิทย์นิยมชัยมานธรรม สถาพรพันธมิตร สมศักดิ์พรหมชัยศรี สันธรรมรักษ์ สาวิทย์บุญยสันติสุข สิริวดีจินดาวงศ์ สุกัญญาสัตดา สุดาทิพย์ฐานบัวทอง สุทธิชาช่างสาร สุราลินีเต็มรัตน์ สุนทรีกมลชิโน สุนันทาภาสกล สุนิสาทิพวรานุกูล สุภัตราอารยพิทักษ์ สุภาพรเพ็งทอง สุไรยามัดอหิน สุวรรณภาแวววันจิต สวลักษณ์ฉายลิ่ม หนึ่งนยาไหลงาม เหมือนไหมนิรานนท์ อนันต์มณีหิยา อนิรุตศรีสวัสดิ์ อนุรักษ์ชัยจิต อภิรักษ์ศรีสุข อัธวุฒิคงเทพ ออนสิริชุ่มจำรัด อรุณรัตน์สารวิโรจน์ อังกาบพุชราการ อัชลาโลดกฤตวิทย์ ว่าที่ร้อยหญิง ว่าที่ร้อยตรีหญิงอุภาพรลิ่มจันทร์ ฮาริชาสุขใส หลักสูตรต่อเนื่องสองปี บริหารธุรกิจบัณฑิต กฤติยาหนูปาน การพิชาสีผ่อง ขวัญตาหวังสับปรา จินตนาพันภู จิรานุชนุ่นเหลือ จิราพรธรรมวงศ์ จิราวันหนูชู จุรีรัตน์เส้งเส้ง ชนทิชากล่อมรัตน์ ยาติกาปราโมทพันธ์ณประภัสโพดี นัจยานันแนมใส ณัฐวัฒน์ภูมิวณิชกิจ ดวงหทัยกิตินันตพงศ์ ทิพวรรณจีนา ทานทิพย์ชูมณี ธีรศักดิ์ลีหาด นงนุชยังรอด นันทิกาจันคง นิตยาเทียนเรือง นิตยาแยนา นิตยาสุวรรณ นิติธาดาสมบุตร นิสานาถบินสัน เบญจวรรณจันพิทักษ์ ปันทิตาวันโชติ ปิ่นแก้วชูจบ ปิยาพรทองวง พรทิพย์แซ่ลิ่ม พรพันธ์ด้วงทอง พันกมลสุขลาม พันพัทราพันธ์เมฆฉาย พิมลคงเต็ม พุทธินันหอวัฒนานันท์ เพียงพิษศรีนวลขาว ไพโรจน์เจนตระกูลเลิศ ภักจิราแซ่แต้ พันธิราแซ่ไล่ ว่าที่ร้อยตรีหญิงภาวินีเฉลิมพงศ์ มนัชนกศรีใส มาลิสามูมณี วุฒิตาคงปรา ยุพเลศสุวรรณสิริ ลุ่งฟ้าพรหมบุตร วชิราพรโชติเกียรติคุณ วันนิสาหนูมาก วรรณพรสิริแก้ว วราพรปรีดาศักดิ์ วรารัตน์เพชรจำรัด วรีวันแก้วคุณากร วารุณีนวลสำลี วาสนายังรอด วิชุดาขวดหลิม วิไลพรแก้วจินดา วิสัญญาชมพู สรารัตน์หนูเมียน ศิรานนท์เสาเปรีย ศิริรัตน์แซ่เหล่า สิริพรแซ่หวู สิริวัลชัยพรหม สุภวรรณธรรมวิจิตร สมรักภูลเวช สโลบนจิตรานนท์ สิริพรพุทธคู สุกัญญาเล่งเจ๊ สุนัชชาเพชรจำเนียน สุชาวเพชร สุชาววัวสาย สุดารัตน์คงสง สุดารัตน์ทองทวี สุภัสราวัดยุ สุภาดาวัจจสิกะ สุภาวันชุมขวัญ ไว้ประแสนประภา อรนุชทองอ่อน อรวรรณเกื้อภาระ อาทิตยานพสุวรรณ อาริยาตรีชนาพันธ์ อารีรัตน์วีระวัฒนยุทธ อัมพาทองร้อยช่าง อิบนูอับลัสยาโก อุรสาทองหัวเตย อุสาเลนุต